I'm about to lose my mind, I'm going crazy. Lately I've been feeling every day's the same. So I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. Cause I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Sitting in the crowd feeling your heartbeat.
สวัสดีครับผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Honkai Impact 3 นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้มี patch ใหม่มานั่นเองนะครับเกมนี้เป็นแนวอ่า Action นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะอยากหาเกม Action ดีๆก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับกราฟิกบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับผมแล้วยิ่งหลังๆเขาพัฒนาด้านกราฟของกราฟิกอะไรแบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวใน patch นี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับอาวุธใหม่ตัวละครใหม่ชุดใหม่โหมดใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทีละส่วนนะ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวละครก่อนนะครับคือจะมีตัวละครที่มีชุดใหม่มานะครับก็คือตัวนี้ นี่ครับ
安心して私に任せてください。
ปกติจะใส่ชุดที่ชื่อว่า Shadow Knight นะครับเนี่ยเปลี่ยนชุดนะครับชุดนี้อ่า
懐かしい服ですね。
Shadow Knight นะครับจริงๆชุดนี้ก็สวยแล้วนะแต่เนี่ยชุดใหม่ชุดกิจกรรมนะครับ
館長からのプレゼント、
คือน่ารักไปเลยอ่ะ
大切にしますね。
ใครที่ชอบโอ้โหเกมนี้แบบน่ารักมากนะดูดิ โอเคนี่ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับแล้วก็ไฮไลท์จริงๆนะครับจะอยู่ที่ตัวละครน้องคนนี้นะครับ นี่ดูแลนดอลนะ
崩壊をこの世界から追い出します。
อ่า ก็ตัวนี้เริ่มต้นนะครับจะเป็น rank A เนาะประเภทควอนตัมนะครับอ่าจุดเด่นก็คือการสร้างความเสียหายในระยะประชิดด้วยไฟนะครับอาวุธที่ใช้ก็คือจะเป็นหอกตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นอาวุธใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปพรีวิวตัวละครตัวนี้ให้ชมกันนะครับในโหมดนะ ก็แล้วก็จะมีในส่วนของสติ๊กมาที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับนี่
誰にも負けません。
ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คง skill up เต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูเนาะโอเคครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับโจมตีกิจกรรมนะครับ นี่ครับทดลองชุดเนาะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับเตรียมตัวเลย โอเคเริ่ม มาแววมาแวว อันนี้ระบบก็จะแนะนำนะครับโจมตีห้าครั้งเนาะ นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับสำเร็จแล้ว โจมตีปกตินะ คือจริงๆถ้ากดชาร์จค้างครับมันจะเป็นการพุ่งชนได้ด้วยนะถ้าสังเกตนะครับเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ากดชาร์จค้างแบบเนี้ย แต่ต้องมีเกจก่อนเนาะ โอเคแล้วก็ชาร์จค้างแบบเนี้ยครับมันจะพุ่งชนเนาะ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กัน นี่ครับผมโอ้โห ไงล่ะเจ๋งปะล่ะ สลับ skill นะครับ นี่ครับสามารถเสียบน่าจะเสียบบอสได้มั้ง skill แบบนี้ เจ๋งปะล่ะอ่า คือมากับหอกคู่ใจนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอาวุธนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่า preview อาวุธให้ดูอันนึงนะครับเคียวน้ำแข็งเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นการหลบแล้วก็โจมตีนะครับหลบแล้วก็ dash หลบแล้วก็ dash dash พุ่งเข้าไปหาครับหลบหลีกแล้วก็โจมตีหลบหลีกแล้วก็โจมตีอ่ะมาดูท่าไม้ตายกันบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ โจมตีปกติครับจัดไปครับ อือหือดูดิ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างแท้ๆนะครับ จัดไปครับ จัดไป ชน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  นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นอ่า ท่าการโจมตีเนาะผมชอบท่าเนี้ย นี่ครับท่าเสียบนี่แหละเป็นอะไรที่แบบ สุดๆแล้ว โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครดูแลนโดนะผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใครไม่มีก็ต้องหามาจับ จับจ้องจับมีนะครับ ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับใครที่ไม่มีก็ควรมีไว้ในครอบครองนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครที่ชื่อว่าดูแลนโดนะครับอ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูอาวุธภายในเกมกันบ้างนะครับจริงๆมีโหมดใหม่นะ สิ้นหายนะฮงไกตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะก็เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นจริงๆมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ beta นะครับนะก็เดี๋ยวตัวโหมดตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะเปิดในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับถ้าผมลงคลิปก่อนที่ตัว patch ตัวนี้ จะเข้าไปเนาะโอเคครับเรามาดูอาวุธกันบ้างนะครับอาวุธใหม่ก็จะมีตัวนี้นะครับเคียวน้ำแข็งตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไป preview เคียวน้ำแข็งตัวนี้ให้ชมกันเนาะ โอเค แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะมีอาวุธอยู่ด้านล่างอีก สามอัน นะครับตามรายละเอียดการอัปเดตของตัวเกมครับ ก็จะมีตัวนี้อ่า ดาบอันนี้นะครับ แล้วก็หอกอันนี้ที่ผมใช้ในส่วนของตัวละครดูเรนเดลเมื่อกี้นะครับ เนาะ ถัดมาอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็หอกเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไป preview ตัวอาอาวุธตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ย อ่าเคียวน้ำแข็งให้ชมกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมบทใหม่เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมอันนี้เรามาดูเคียวน้ำแข็งกันบ้างนะครับ step การเล่นผมมันจะไม่ได้โหดนะ <laughs> บอกก่อนนะครับเนาะก็จะ อ่า preview gameplay ให้ทุกท่านได้ชมกันคร่าวๆเนาะ แล้วก็ดูแล้วก็ตัดสินใจกันเนาะว่าเราควรมีไว้ครอบครองไหมนะครับผมว่าใครที่เล่นเกมนี้ควรมีไว้ครอบครองเนี่ย <laughs> ดูดิโอ้โหอันนี้โจมตีธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองใช้พวกสกง skill ดูเนาะ นี่ครับ skill อ่า เรียบร้อยครับ
目標が姿を現しました。
ออกมาเด จัดเต็มจริงๆนะครับ เรียบร้อย
準備。
เดี๋ยวเรามาดู ulti กันบ้างนะครับว่า ulti ของ skill ตัวนี้หรืออาวุธตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะ กดแล้วครับ
表層の主よ。
ยังไงล่ะ
ご安心ください。
ยังดิ้นอยู่หรอ ยังดิ้นอยู่หรอบอส ยังดิ้นอยู่หรอ ก็อันนี้จะเป็น gameplay โดยคร่าวๆในการใช้เคียวน้ำแข็งนะครับ ก็จะประมาณนี้ step การเล่นผมอาจจะไม่ได้โหด dash หลบโจมตีหรืออะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็
戦場のお掃除を終えました。次のご指示をどうぞ。
ให้ชมกันเฉยๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอ่าอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เป็น Open World อะครับ ฮองไคตัวใหม่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวยืนยันไปก่อน ก็คือตัวนี้นะ Open World เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นปะ ก็สิ้นหายนะฮงไกนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ครับ มาละ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดู พรีวิวให้ดูสักอ่า ด่านหนึ่งเนาะ คงไม่ได้เล่นอะไรเยอะมากมายนะครับ หลักๆ คอนเทนต์ในการอัปเดตของตัวเกมอ่า Honkai Impact สาม ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นเลยที่ชอบก็น่าจะเป็นตัวละครที่มาใหม่นะครับ ผมว่าน้องน่ารักดี <laughs> เออ แล้วก็อาวุธหอกอะไรก็แบบนี้ก็โอเคนะ หรือใครชอบเคียวอะไรแบบนี้ก็เคียวน้ำแข็งก็โดนใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็รีบไปจับจองกันได้แล้วนะครับนะ เออ
わかった。
อ่ะ โอเคครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า Open World ตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาเนาะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ทุกท่านเห็นคลิปเนี้ย
わかった。
เขาปล่อยตัวนี้หรือยังนะครับแต่ว่าน่าจะ
ああ。任務の資料は全て頭に入っている。
อาจจะปล่อยก่อนที่ผมลงคลิปก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ อือฮะ
了解。
เดี๋ยวกระโดด โอเค ผมก็ว่าอยู่ทำไมไปไม่ได้สักทีหนึ่ง
この任務、思ったより簡単じゃなさそうだ。
มันกั้นเนาะ โดดลงมาได้เลยไหมเนี่ย โอเค โดดลงมาละ อ่า เฮ้ย คือแมปใหญ่มากนะ กราฟิกก็อลังการตามท้องเรื่องนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะ
隊長。
ขึ้นมาดิ โอ้โห
わかった。
กดค้างครับ โอเค โอเค ฟันเข้าไปครับ
了解。
ลูกกระจอกขึ้นมาเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเต็มหมดเลย
素材収穫。
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็มีสายมาเนาะผมก็ตอบเลย กดข้ามก็ได้นะครับถ้ามีสกิปอะไรแบบนี้เรากดข้ามอ่าตอนเนื้อเรื่องไปเลยก็ได้นะครับเนาะแล้วก็จะไปเล่นต่อหรืออะไรแบบนี้ ไป เราต้องกลับไปที่เดิมเนาะ กดค้างครับ ถ้าฟันกลางอากาศ อย่างเท่อะ นี่ครับ ว้าว เฮ้ย
素材収穫。
ทำไมมาลังการจังนี่ อลังการแต๊ๆนะครับ
任務の資料はすべて頭に入っている。
ฝึกกระโดดก่อนตอนนี้
隊長。
<laughs> ฝึกกระโดดก่อน ฟึบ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 อืม ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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 นะครับโอ้โหโดนระเบิด
動向を監視しますか。
มาแล้วเหรอบอสบอสเหรอบอส นี่ครับการกระโดดแดดหลบเนาะตอนที่เขาโจมตีนะ counter attack นั่นเอง จะบอกเลยว่าถ้าไม่มีระบบอ่าให้ผมกดนะผมกดไม่ค่อยติดหรอก นั่นไง โดนจนได้ครับ นี่ครับกดติดจนได้เรียบร้อยไหมนี่อ่ะเรียบร้อยไหมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling your heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Staying out all night, feeling like we're young. Acting like tomorrow will never come. Counting every moment till the weekend comes. I just wanna dance. I just wanna dance, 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 dance.